พริกขี้หนูทั้ง3สีนี้เป็นของจริงทั้งหมดนะคะ เก็บจากสวนที่หลังบ้าน มีความเผ็ดพอๆกัน 1กำนี้นำไปตำน้ำพริกได้แล้ว1ถ้วยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พาเพื่อนๆมาชมพริกขี้หนูสีม่วงนะคะ พอแก่จัดเป็นสีแดง ไปชมกันนะคะ พริกขี้หนูนี้รอดตายจากหน้าฝนมานะคะ ต้นจึงดูโทรมไปหน่อย อยู่ใต้ต้นมะม่วงต้นเล็กๆ พริกขี้หนูตรงนี้มีสองต้นนะคะ ต้นนี้เม็ดพริกสีม่วง ซึ่งเม็ดแก่ๆก็จะเป็นสีแดง อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้นะคะที่ย่าจับอยู่ เม็ดพริกสีเขียว พอเม็ดพริกแก่ก็เป็นสีแดงเหมือนกัน พริกขี้หนูสองต้นนี้ อายุหลายวันแล้วค่ะ แต่มีเม็ดพริกเก็บได้อยู่ตลอด จึงปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ต้นไม่สวยค่ะ แต่มีเม็ดพริกให้ได้เก็บอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราเก็บไปสักพักหนึ่งนะคะ มีดอกใหม่แล้วก็มีเม็ดพริกใหม่เกิดขึ้น จึงปล่อยไว้อย่างนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงและใต้ต้นกล้วย พริกขี้หนูสีม่วงมีรสเผ็ดเหมือนพริกขี้หนูทั่วไปนะคะ อย่าคิดว่าสีม่วงแล้วสวยนะคะ เมื่อก่อนปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ ตอนต้นเล็กๆอยู่ พอต้นเขาเริ่มโต จึงนำมาลงดินไว้ในสวนนะคะ เขาก็เติบโตเป็นไม้ในสวน เหมือนต้นไม้ทั่วๆไป แต่ว่าตรงนี้ปลูกไว้ตามธรรมชาติมากกว่าค่ะ จึงมีเม็ดพริกให้เราบ้าง ไม่ดกเหมือนที่เราดูแลเต็มที่นะคะ เขาเล่ากันว่าพริกขี้หนูสีม่วงนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ในลักษณะเป็นเมล็ดพันธุ์ และจำหน่ายให้เกษตรกรที่มีอาชีพเพาะขยายพันธุ์พืชนำไปขยายพันธุ์และขายต่ออีกทอดหนึ่งย่าซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว ต้นเล็กๆค่ะ เห็นดอกแปลกดี ก็เลยซื้อมา ก็ปลูกลงไม้กระถางอยู่ระยะหนึ่งนะคะ จึงนำมาปลูกลงในสวน ให้เขาเติบโตเป็นพืชผักสวนครัว เมื่อเราปลูกไว้ในสวน เขาก็เติบโตไปพร้อมกับไม้อื่นๆค่ะ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องเก็บ เราก็มาดูและมาเก็บ ถ้าช่วงไหนไม่ได้มาเก็บอาจจะร่วงไปบ้าง หรือมีนกมาจิกกินไปบ้าง ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดานะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆมาดูสวนรกนิดนึงของบ้านนะคะ สวนรกที่เป็นแหล่งอาหารของบ้านค่ะ เพราะตรงนี้จะมีพืชผักสวนครัวหลายชนิดรวมกันอยู่ พืชที่เราปลูกลงดินก็จะมีหญ้าขึ้นบ่อยมากนะคะ เวลาเรารดน้ำให้ต้นไม้ที่เราปลูก ต้นหญ้าก็มีโอกาส เติบโตขึ้นมาเหมือนกัน เก็บไปเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วค่ะ ที่เหลือเนี่ยไว้ติดต้นบ้าง ไว้เก็บในคราวต่อไป หรือหากนกมาจิก ก็ให้นกได้จิกกินไปบ้าง ตรงนี้เจอแดงๆนิดนึงก็เก็บต่ออีกนิดนะคะ มีอีก 2-3 ดอกค่ะ ปลูกพริกก็ดูแลความโปร่งของบริเวณที่ปลูกนะคะ อย่าให้มดพาเพลี้ยมาที่ต้นพริก เราก็สามารถเก็บพริกได้นานๆเลยค่ะ เก็บได้ตลอดเลย เพราะต้นพริกไม่มีศัตรูพืชมารบกวนนะคะ ก็มีอย่างเดียวมีนกมาจิก ก็ถือเป็นเรื่องธรรมชาติตรงนั้นนะคะ วันนี้ได้ทั้งพริกทั้งผักบุ้งนะคะนำมาล้างทำความสะอาดล้างฝุ่นออก ผักเก็บสดๆจากสวนและนำมาทำอาหารเลย จะได้รสชาติอร่อยค่ะ ไม่ต้องยึดติดนะคะ ว่าพริกเราเป็นสีเขียว สีแดง หรือสีม่วง คุณสมบัติของพริกคือมีความเผ็ดและมีความแซ่บ พริก1กำมือนี้ได้น้ำพริก1ถ้วยแล้วนะคะ กับผักบุ้งข้างๆบ้าน คงไปกันได้ค่ะ ช่วงนี้ต้นพริกไม่ค่อยสวย ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย